สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ดีครับ ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร
ก็เข้ามากันได้นะครับสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในราย เอ๊ะปากกาอยู่ไหน
ยิปซีโอสิริกร
ยิปซีโอสิริกร อืม อืม แปด อืม นี่ดูนะ
อืม
เออ เนี่ย วง
มาครับกดแชร์ออกไปครับ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น โดนบอกไปแล้วมาครับกดแชร์ออกไปครับ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม เดี๋ยวดูให้นะขอแชร์ก่อนนะอย่าลืมครับแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแบรนด์ และตามด้วยคำถาม ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานกันไปแล้วในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้วนะครับนะ กดแชร์ออกไปแซ่
อาจารย์ท็อปตอนเด็กๆร้องเยอะไหมร้องมากไหม
ลองอะไร
แหกปากร้องร้องร้องเสียงดังอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
ร้องไหม แม่แม่เคยเล่ามาแบบกินนมแล้ว
อาจารย์ ไม่เลย ไม่เคยเล่าอะไร
อืม
กดแชร์ออกไป
คุณแม่เขาเล่าว่าโอ้กินนมเสร็จก็นอนเลยเงียบไม่ร้องไม่อะไรไม่กวนไม่อะไรไม่ค่อยร้อง
อืม
เสียงเลยไม่ค่อยมี
กดแชร์ออกไปแซ่
โอ้เลยสงสัยว่าตอนเด็กๆท็อปร้องเยอะหรือเปล่าเสียงถึงได้ดังขนาดนี้
กดแชร์ออกไป
เพราะว่าเสียงเพราะว่าเด็กตอนเด็กๆอ่ะถ้าร้องเยอะๆอ่ะโตขึ้นจะเสียงดัง
อืม มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
แต่เราก็ห้าม ไม่ให้เด็กร้องก็ยากนะแต่แล้วแต่เด็กจะร้องหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วอืม แชร์ออกไป
แต่การปล่อยให้เด็กร้องนานๆก็ไม่ดีนะคะ ต้องปลอบโยน อืม แล้วส่งผลเสียต่อเด็กแล้วถ้าเกิดปล่อยให้ร้องอย่างเงี้ยแบบไม่ดี เขาบอก อืม อ่าท็อปเลยหยุดร้องเลยเอาใช่ <laughs> หยุดพูดเลยเป็นไรอาจารย์ท็อปวันนี้เหนื่อยเหรอ
ก็เนี่ยก็รออาจารย์โอแชร์ให้เสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โถ่เอ้ย
ปล่อยให้อาจารย์โอคุยไปก่อนนะ
อ่าเดี๋ยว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  คุยไม่ได้สิก็อาจารย์ท็อปบอกขนาดนี้เราก็ต้องแชร์ให้เสร็จเร็วๆ
กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ดูที่คำว่าสด สด อืม
เอาเลยใครจะเข้ามาก็เข้ามานะคะ กดไลค์กดแชร์เพียงคนละ
เก้าพัน
เก้าร้อย แชร์แล้วเพียวภาพรวมชีวิตเอานี่ตอบด้วยเหรอ
อันนี้ไม่ตอบครับภาพรวมชีวิตไม่ดูครับนะถ้าภาพรวมชีวิตจะดูมาด้านหลังครับเพียงพันห้าเท่านั้นครับเข้ามาด้านหลังได้ นะ
ดูเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมสามวันนะคะครอบคลุมสามวันนะคะ
เออ อืมไปต่อครับ
ถามเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงนะคะ
ถ้าภาพรวมชีวิตต้องไปดูด้านหลังครับดูแบบส่วนตัวครับต้องเปิดทั้งหมดสิบใบดูครับเช็คเลย
แชร์แล้วค่ะอ้อมไม่ได้แชร์ค่ะ
ข้ามไปเลยครับ
เอส สามสิบหกแฟนจะกลับมาหาเมื่อไหร่คะสามวัน
ดูสามวันนี้ครับนะ
มา
มาคุยเฉยๆครับ
มาคุยมา คุยกันได้นี่ คุยกันได้นี่เออ
ไปต่อไปต่ออืม
คุณอ้อมอ่ะคุณอ้อมไม่ได้แชร์ค่ะ
ไม่ได้แชร์ข้ามไปเลยครับ
แล้วบอกว่าปัญหาที่ปัญหาตอนนี้ที่พบเจออยู่เรื่องรถจะผ่าน จะผ่านไปได้ด้วยดีไหมคะ
ถ้าเขาไม่ได้แชร์ไม่มีไม่ต้องไปอ่านหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่บางทีเราจะต้องบอกเขาด้วยไงว่าเขาถามถูกกฎหรือเปล่า จะได้ถามมาทีเดียวเลยแล้วก็แชร์มาทีเดียวเลย
อืม นะไปครับ
การยี่สิบห้าแฟนชื่อเก๋ หรือเปล่า แฟนเก่าเหรออ๋อแฟนเก่าชื่อประกรณ์มีโอกาสกลับมาไหมค่ะเขาถามนี้จริงๆครับ
ไม่กลับมาครับพูดตรงๆครับสามวันนี้ครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืมไม่จริงๆครับนะ
บุ๋มกับแฟนเก่าที่ชื่อหนึ่งจะเลิกกันขาดไหมคะไม่ดูค่ะเรื่องกันขาดก็ไม่ดูนะคะ
ข้ามไปเลยครับ
จะเลิกกันไปเลิกกันเองนะคะไม่เกี่ยวกับหมอดูนะคะ
มาครับ
อืมไม่งั้นโทษอาจารย์ได้นะอืม
อืม
ไก่ไก่ก็ไม่ได้แชร์นะคะ
ไม่ได้แชร์ขอข้ามครับ
คุณหุ้นเหรอ
อืม
ชื่อหุ้นใช่ไหม
อืม
ความรักช่วงนี้เป็นไงคะไม่ค่อยมี อะที อะไรวะงงวะ
เอาถ้าอ่านไม่เข้าใจไม่อ่านครับข้ามไปเลยครับ
อะอะไรเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอพยายามอ่านก่อนนะ ความรักช่วงนี้เป็นไงคะไม่ค่อยมีอะทีความสุขเขามีใหม่หรือเปล่า
อันนี้
อันนี้ความรักสั้นๆขอสถานะด้วยโสดแต่งงานหรือมีแฟนและไม่ดูเรื่องคนอื่นนะคะ
ข้ามไปเลยครับ
ไม่ดูเรื่องมีใหม่หรือเปล่าไม่ดูนะคะ
ข้ามไปเลยครับ
เนยยี่สิบสี่ความรักเป็นยังไงบ้างคะมีแฟนค่ะนี่ถูกต้องค่ะสถานะมา
ไพ่ดีครับอืม
ท้องอะ
ไพ่ดีอ่ะไป
อ้าวไม่บอกเหรอ
ผมไม่พูดอะไรละ นะเพราะ
เป็นไรอ่ะทำไมอ่ะ
ก็ถ้าพิมพ์มามั่วๆซั่วๆกันแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านไม่อยากจะยุ่งอะไรละปล่อยเลย เอาเอาแค่คนที่ถามแล้วอ่านรู้เรื่องแค่นั้นนะพอละ
นิวสามีเราคบกับเราเขารักเราจริงหรือเขาคบเพื่อผลเพื่อประชดเมียเก่าคะ
อืม คือคุณครับคำถามแบบนี้มันมันเขาไม่มีใครเขาอ่านกันแล้วครับไปเลยครับนะข้ามไปเลย
ไม่มีใครเขาอ่าน
นะ คือถ้าอ่านไปแล้วอ่ะมันมีผลเสียกับเรามากกว่าผลดีไม่มีประโยชน์อะไรถ้าอยากรู้จริงๆมาข้างหลังครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับกับผมอาจารย์ท็อปครับ
คืออย่าเอาความรักตัวเองที่มันไม่ดีมาประจานหน้าเฟซเลยนะคะ
ประจานหน้าเฟซนะครับ
ถ้าเกิดอยากรู้ คืออยากรู้ว่าเรื่องความรักอะขนาดคือเป็นขนาดนี้ยังกล้ามา
ลงทุนหน่อยก็ดีนะ
พูดข้างหน้านี้อีกเหรอ
ลงลงทุนข้างหลังครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับนะมาดูส่วนตัวดีกว่าครับไปครับ
เออมามาดูส่วนตัวดีกว่าเอาแบบว่าถามไม่อั้นอย่างละเอียดเลยค่ะ
ไปครับ
ดูส่วนตัวมีค่าครูถ้าใช้มาได้ถ้าสนใจนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
อืม
ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้น
อืม
ไก่ความรักกับแม่ของลูกคนปัจจุบันครับ
ไพ่มันเหมือนปิดบังซ่อนเร้นครับไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยไม่ค่อยอยากจะแสดงออกซึ่งกันและกันครับนะพูดตรงๆครับ
แชร์แล้วเพียวการเงินเป็นอย่างไรครับ
อืมการเงินมันก็ยังหาได้อยู่ครับนะ
ใช้จ่ายไปกับเด็กหรือเปล่าหรืออาจจะได้จากเด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้เป็นไพ่เด็กขึ้นมานะคะ
ใช้จ่ายกับเด็กครับ
คราวนี้เพียวพูดชอบชอบถามสองพยางค์อะเพียวอะ
เออข้ามไปเลยครับ
อืม มันมันก็จะตอบกว้างๆนะคะเจาะลึกไม่ได้นะคะเพียวนะ เพราะว่ายิ่งยิ่งยิ่งแบบพูดกว้างๆอ่ะมันก็ยิ่งจะแบบโฟกัสไม่ได้อ่ะอืม
อืม ยิ่งยิ่งยิ่งจะตอบลำบากอืมอืม
แชร์แล้วค่ะอ้อมปัญหาตอนนี้ที่พบอ่าไม่ไม่มีไม่มีไม่มีอ้อม เอามีละมีละแชร์แล้วอ้อมปัญหาตอนนี้ที่พบเจออยู่เรื่องรถจะป่านไปได้ด้วยดีไหมคะ
มันเหมือน
ป่านนี่น่าน่าเขาน่าจะพิมพ์ผิด
มันเหมือนกับว่าอ่ะคุยกับ รู้เรื่องอ่ะไพ่มันบอกว่าดี
ปัญหาตอนนี้ที่พบเจออยู่เรื่องรถ คือมันเป็นปัญหาเดิมๆเก่าๆอะค่ะปัญหาเดิมๆถามว่าผ่านไปได้ไหม
มันก็ไปของมันได้อ่ะอืมตอบได้แค่นี้อ่ะ
อืมนานหน่อยนะ นานหน่อยนะ
อืม
แนนยี่สิบเจ็ดถ้าจะได้คืนดีกันอีกครั้ง จะเป็นใครง้อใครก่อนคะ
คือไม่ดูครับถ้าอย่างนี้
กลับมาครั้งนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมไหมคะทำไมถามยาวจังเลยเอาคำถามไหนกันแน่คะ
มาดูข้างหลังดีกว่าครับถามถามยาวๆมาข้างหลังครับ
เอาข้อเดียวนะคะเพราะว่า เพราะว่าเปิดแค่
ใบเดียว
เปิดแค่ใบเดียว
อืม
ดูข้อเดียวคำถามเดียวนะคะเน้นนะ
อืม
พีไม่มีแชร์นะคะ
ข้ามไปเลยครับ
หุ้นสามีเขามีใหม่หรือเปล่าคะ ส่วนนี้ไม่ค่อยมีความสุข
คือคุณมันเป็นประโยคบอกเล่า
เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่าเราไม่ดูเรื่องคนใหม่
เราไม่ดูครับนะ
มันมีคนใหม่ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ดูไม่ดูครับนะ
คือถ้าเราไป ถ้าเราดูไปนะคะ เราเสียเลยค่ะ คุณคุณก็จะไปบอกแฟนคุณว่าหมอดูบอกมา
คือ คือผม
แล้วหมอดูคนไหนล่ะก็เนี่ยหมอดูคนเนี้ยเราก็จะเสีย
ไม่ดูครับนะ
แฟนคุณก็จะเกลียดเราเผื่อไม่ไม่แน่ก็อาจจะเอาไปพูดว่าอ๋อสองคนเนี้ยเขาดูเนี่ยไปดูแล้ว
ไอ้เดี๋ยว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 อาจารย์โอ้
อ่ะ
อย่าอย่าไปไล่ยาวคือ
อืม
อะไรอ่ะที่มันเป็นคำถามไม่ดีอ่ะผมไม่ดูถามว่าไม่ดูเพราะอะไร ผมอยู่ในวงการนี้มานานแล้วปัญหาก็คือว่าพวกคุณแคปแล้วปัญหาก็คือว่าพวกผมมาโดนด่า
แชร์
เออไปนะอืมถ้าไม่อยากโดนด่าผมจะตอบผมจะไม่ตอบนะคำถามไหนที่จะไม่ตอบก็คือสิทธิ์ของผมเอาแค่นี้จบง่ายๆเลยอ่ะ
คำถามที่จะทำให้ผัวเมียหรือว่าคู่รักเขาบาดหมางใจกันเราจะไม่ดูนะคะ
อืม
อ้ำสามสิบเอ้ยไม่ใช่อ้ำสิบเจ็ดคนรักเดี๋ยวก่อนนะคนรักมนตราสายดำแชร์แล้วครับไม่ได้แชร์นะคะ
ข้ามไปเลยครับ
อ้ำสิบอ้ำสิบเจ็ดทำงานออนไลน์อยู่ค่ะ
อืม
จะได้โน้ตบุ๊กไว้ทำงานเล่นเกมสิ้นปีนี้ไหมคะเรื่องเงินยังลังเลอยู่ค่ะ
ดูแค่สามวันนี้ครับนะแต่ว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรผมไม่ดูให้คุณนะแต่ดูว่า
ไม่เขาประกอบมาว่าเขาจะเอาโน้ตบุ๊กไง
อ่าโน้ตบุ๊กอย่างเดียวนะไพ่มันบอกว่าต้องเหมือนเก็บเงินไปก่อนรอไปก่อนนะ
อืม มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอ่ะผู้ใหญ่ผู้ชายอะค่ะ
ถ้าเป็นผมผมจะบอกว่ารอไปก่อนนะอืม
ไพ่บอกว่ามีผู้ใหญ่อาจจะช่วยซื้อช่วยแบบสมทบซื้อให้อะไรเงี้ยสมทบทุนซื้อให้
อืม อืมอ่ะไปต่อครับ
แป้งยี่สิบเอ็ดคนนี้คนคุยชื่อยุทธรู้สึกอย่างไรกับเราคะ
ไพ่บอกหนักใจครับอืม
หึงหวง
อืม
แนนยี่สิบเจ็ดถ้าจะได้คืนดีกันอีกครั้งจะเป็นใครง้อใครก่อนคะ
ไม่ดูครับถ้าอย่างนี้เป็นคำถามว่าใครง้อผิดก่อนนะเราก็ไม่ดู
ทำไมหมายถึงอะไร
คือเราส่วนใหญ่เราจะไม่ดูอะไรที่ว่าใครจะมาง้อใครหรือใครจะมาอะไรใครเพราะว่ามันเป็นคำถามสอง
ไม่ไม่มันมันถามเขาถามกันแต่เขาไม่ถามกันแบบนี้เขาจะถามกันว่าเขาจะมาง้อหนูไหมหรือว่าแบบแฟนจะกลับมาง้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคือถามตรงๆไปเลยอ่ะ
เป็นผมผมไม่ตอบเลยเอาง่ายๆนะผมไม่ตอบนะเพราะว่า
ก็เราเราเคยตอบคำถามแบบนี้มาแล้วอ่ะแบบที่โอ้พูดเมื่อกี้ว่าใช่ไหมล่ะอาจารย์ท็อปใช่ไหมใช่ไหมอืม
คือวันนี้รู้สึกว่าคนถามมันถามแบบเว่นเวอร์ถามแบบ ถามแบบว่าถามให้มันงง ถ้าโจทย์มันเยอะๆก็มาข้างหลังดีกว่า
เวลานี้เวลานี้เราไม่เคยดูเลยนะ
อืม
เวลานี้เราไม่ค่อยดู
อืมอืม
เข้ามาเวลานี้คนว่อนเวิร์นเยอะหรอ
เบิ้ลเวอร์เยอะ เกินไป เยอะเกินไปและยาวเกิน ถ้าอยากดูเต็มๆมาข้างหลังดีกว่า อืม มา อืม
พีคนอ่าคนรักมนตราสายดำนะคะ พีอายุยี่สิบสองเหรียญตราครุฑ ถ้าผมจะเอาห้อยรวมกับองค์พ่องั่งแม่เป๋อกับพระชัยเขาจะชอบไหมครับ
อยู่รวมกันไม่ได้เลยของพวกนี้ ผม ผมไม่ ผมบอกเลยนะ มันคนละอำนาจกัน มันคนละเบ็ดเสร็จกัน อำนาจอันเฉียบขาดเนี่ยเป็นของตาพญาครุฑ เมื่อตาพญาครุฑอยู่ที่ใด ความชิบหายจะเกิดขึ้นกับของต่ำทันที พ่องั่งกับแม่เป๋อถือว่าเป็นของสายดำ เพราะฉะนั้นของสายดำกับของสายขาวสุดขั้วอยู่ด้วยกัน อำนาจพ่องั่งกับแม่เป๋อจะหมดลงทันที นอกจากหมดแล้วของจะเสื่อมโดยธรรมชาติไปเลยหายไปเลยทันที นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตาแผ่นดินเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังถึงอาถรรพ์ขุนตาลนะ อาถรรพ์ขุนตาลเนี่ย ผี ยิ่งใหญ่จริง แต่สุดท้ายเจอตาพญาครุฑหายเงียบกิ๊บเลย ของทุกอย่างที่คุณพูดทั้งหมดอะที่คุณห้อยรวมกันอะถ้าเจอตาพญาครุฑจะหายไปในทันที หายนี่คืออะไรหล่นหายและหายสาบสูญ ถ้าไม่หายสาบสูญจะเหลือแต่ร่างเปล่าๆ หายหมดที่เหลือ
เขาเรียกว่าพุทธคุณอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ล้างล้างอำนาจอำนาจพญาครุฑล้าง
เอ่อ อำอำนาจ
ล้าง ล้างไอ้นี่ ล้าง ล้างฝ่ายดำหมดเลย อืม ถ้า ถ้าคุณศึกษาจริงๆนะ ถ้าคุณ คุณเป็นคนเล่น คุณบอกว่าคุณเล่น คุณ คุณเล่นของนะ ถ้าคุณถามแบบเนี้ยแปลว่าคุณ แปลว่าคุณไม่รู้เรื่องเลย มันจบทันทีอ่ะอืม
เขาลองของท็อปหรือเปล่า
อืม ไม่ บอกแค่เพียงว่า ถ้าพญาครุฑมาที่ไหนก็ตามอ่ะ งูอ่ะ ระยะเจ็ดเมตร ไอระยะเจ็ดกิโลเมตร ถ้าพญาครุฑบินที่ไหนนะ งูระยะเจ็ดกิโลเมตรจะตายจนหนวดเกลี้ยงเลย อันนี้เรื่องจริง
หมายถึงว่าใส่ห้อยครุฑไว้
ไม่ใช่ หมายถึงว่าถ้าพญาครุฑไปที่ใดก็ตาม ถ้าในระยะปีกเจ็ดกิโลเมตรอ่ะจะ
อ๋อ
จะ พวกสัตว์งู สัตว์ต่างๆ งูเงี้ยวต่างๆเนี่ยจะลีกายหายหมด
ไม่ไม่เกี่ยวว่าห้อยครุฑไปแล้วในระยะนี้จะไม่มีงูไม่ใช่ไม่เกี่ยวต้องเป็นครุฑจริงๆนะคะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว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  คุดจริงๆเลยอืม
อืม
อืม ปีกสยายไง อืม คือคำถามต่างๆ ไม่ว่าจะถามจริงหรือไม่จริงหรืออะไรก็ตาม ถ้าหากว่าเป็นคนเล่นของ คิดจะเล่นของจริง พญาครุฑไม่ควรจะอยู่รวมกับพ่องั่งแม่งั่งพ่อเป๋อแม่เป๋ออะไรทั้งสิ้น เพราะว่าของสายดำกับสายขาวจะต้องแตกออกจากกันและแยกออกจากกันบรรลัยเมื่อนั้นครับนะ อืม เรื่องจริงครับ แล้วก็มีครั้งหนึ่งอย่างผีอ่ะ ผีอ่าที่โดนงูอ่ะพิษพิษงูร้ายอ่ะกินเข้าไปอ่ะปรากฏตายเสร็จแล้วใช่ไหมปรากฏว่าพระท่านให้เอาเหรียญพญาครุฑใส่เข้าไปในปากเมื่อใส่เข้าไปในปากสักพักหนึ่งปรากฏว่าปีศาจงูตายทันทีอันนี้เรื่องจริง คือคุณเล่นของคุณควรจะรู้นะอย่างอันเนี้ยพญาอย่างกงจักรเนี่ย กงจักรนารายณ์เนี่ยอืมนะ คนที่บูชาไว้เนี่ยป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ต่อไปจะป้องกันหลายอย่างอ่ะมา
มันไม่มีใครถามแล้ว
ไม่มีใครถามก็จะไปแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
สิบเจ็ดนาทีแล้ว
นะ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็จะไปแล้วนะติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ นะ นะคำถามมันแปลกๆมากวันนี้เจอแต่ละคนแต่ละคนมานะอ่ะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธาน Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปแล้วครับ